สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้องก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ เลขความฝันของแม่น้องอังเปานะคะ เพิ่นว่าฝันดีนะคะเพิ่นเลยสิมาเล่านะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะคะ ก่อนจะไปฟังเบิ่งตัวเลขนะคะ มาเบิ่งบักนาวดกบ่พี่น้อง บักนาวอยู่บ้านแอดเองเด้อนะคะพุ่นนะ คันมันเป็นเพลี้ยให้เด็ดใบมันออกนะคะคันเป็นเพลี้ยให้เด็ดใบมันออก มันจะเป็นหน่วย เป็นหน่วยหลายนะคะพุ่นนะเป็นพวงอยู่พี่น้องพุ่นนะ พวงคัก นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้ครับนี่เด็ดออกนี่เด็ดใบจังซี่เนี่ย เด็ดออกเด้อค่ะ อย่าปล่อยไว้ มันจะหน่วยจะบ่ดกเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งพุ่นนะหน่วยดกบ่ จนงากองพุ่นนะดกคัก ค่ะ เนี่ย แอดก็ขอโทษขออภัยนะคะ อัน หลานนะคะหลานสาวนะคะเพิ่นอายกล้องพี่น้อง เพิ่นอายกล้องเพิ่นเลยบ่อยากให้ เห็นหน้านะคะ เอาแต่เสียงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เอาแต่เสียงก็แล้วกัน เอาแต่เสียงอัน หลานสาวก็แล้วกันเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นเลยได้มาบอก แม่ว่าฝันแบบนี้อีกแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าฝันแบบใดเหรอ
ฝันว่า กับแก้กัดมือเด็กน้อย แล้ว ผู้เฒ่าเขาเจ้าตีเลขให้
อืม
ตีเลข 417
เออ417เนาะตอนแม่ลงคลิปแรกนะคะ417เนาะค่ะเนาะเนาะฝันแบบใดคือว่าฝันดีแท้
งวดนี้ก็มาฝันว่าถูกเลข
อืม
รางวัลที่สี่
ปาดถูกเลขรางวัลที่4พุ่นน่ะ
แต่ว่าในฝันน่ะมันได้หมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหก
อืม
16,000
16,000
แต่ว่าตัวเลขอะมันขึ้นมาแค่สามตัวที่เห็นน่ะ มันมีเลขสี่ เลขหนึ่ง เลขหก
อืมเลข4เลข1เลข6พี่น้อง
ในฝันน่ะถูกเลขรางวัลที่สี่แล้วดีใจหลายว่าซะปานหยัง
อืม
ว่า โอ้ คือได้เงินหลายแท้
ถูกรางวัลที่4รางวัลที่4เดี๋ยวนี้มันได้จักบาทเหรอ
จัก <chuckles>
ถูกรางวัลที่4จะแม่นได้จักบาท แต่ว่าถูกน่ะ16,000แต่ว่าเห็นตัวเลขได้บัดนี้
แม่น แต่ว่ามันเห็นตัวเลขขึ้นมาเลย มีสี่ มีหนึ่ง มีหก
อ๋อมันก็เลขใกล้เคียงกันตัวจ้ะบัดนี้ เพราะว่างวดก่อนที่เฮาลงก็417เนาะ
แม่น
อันนี้มันเป็น416
แม่น
เอาล่ะค่ะพี่น้องฟังไว้เป็นแนวทาง ใส่สตินะคะ ในการรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางเด้อนะคะ แอดก็ได้มาแบ่งปันนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปฟังไปเบิ่งตัวเลขนะคะ มั่นใจบ่ ซื้อเลขไว้แล้วแม่นบ่นี่
ซื้อไว้แล้ว ซื้อเลขงวดที่แล้วนั่นไว้แล้ว อันที่ผู้เฒ่ามาตีเลขให้นะ
อ๋อ
417 รอบนี้ก็สิซื้ออีก
อ๋อ ค่ะ เอา ก็ขอให้โชคดีกับแม่น้องอังเปาเด้อพี่น้องนะคะ ผู้ใดมักนำนะคะก็ซื้อนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นถืก เพิ่นก็ถืกงวดละพันสองพันนะคะ หลายงวดติดหลายงวดซ้อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขี้อายนะคะ เอาแต่ตัวเลขก็แล้วกันนะคะ เป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่นละมาบอกให้ฟังนะคะ เอา ก็ขอให้ FC เพิ่นเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
จ้า
ค่ะ เอา ก็ขอขอบใจลูกหลายๆนะคะ ที่เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพิ่นฝันว่า กับแก้นะคะ โอ้ย มันหักตัวอ้อมนี่ เอาวะนี่ เอาไปโลด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ FC เอาไปเด็ดเอา ติดเอาโลด ค่ะ เพิ่นฝันว่าตุ๊กแกนะคะ กัดมือเด็กนะคะ เพิ่นก็เลยซื้อ มีผู้เฒ่าแปลเลขให้เป็น 417 นะคะ แล้วมาฝันอีกนะคะ ฝันย้ำอีก เพิ่นฝันว่า ฝันย้ำว่าเพิ่นถืกลอตเตอรี่นะคะ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 ถูกอยู่ 16,000 นะคะ พี่น้อง ถืกอยู่ 16,000 เด้อนะคะ ถืก 16,000 แต่ว่าเห็นตัวเลขนั่นเป็น 416 เลขมันหน่อยคู่หน่อยชุดนะคะ เพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปัน เพิ่นดีใจนะคะ ในความฝันเพิ่นว่าเพิ่นถืกลอตเตอรี่นะคะเนาะ นะคะ เอาละค่ะ ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ คลิปก่อนนะคะ 417 คลิปนี้ 416 เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ค่ะ มักกันบ่นะคะ หลานสาวเป็นคนขี้อายนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นคนขี้อาย ก็เลยเอาแต่เสียงนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ก็ขอให้ FC ทางช่องเอาไปเบิ่ง เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพราะว่าแม่น้องอังเปาเพิ่นก็บอกว่า ดวง เพราะว่าเพิ่นฝันมาหลายงวดติดแล้วนะคะ เพิ่นฝันแบบนี้ เพิ่นซื้อไว้ก็งวดละพันสองพันนะคะ ถืกส่ำนั่นนะคะ บ่ถืกหลาย ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อแค่ใบเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วนะคะ ใบเดียวนะคะ 417 เพิ่นเลยมาฝันว่าเพิ่นถืกรางวัลที่ 4 ได้เงิน 16,000 นะคะ แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเห็นนั่นนะคะ เพิ่นสังเกต เพิ่นเห็นตัวเลขนะคะ 416 นะคะ 416 เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ค่ะ มักกันบ่นะคะ คันมักกะจัดเด้อนะคะ คันขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้พี่น้องเอาไปเบิ่ง เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็อยู่กับต้นบักนาวนะคะ บักนาวดกดกพี่น้องนะคะ ค่ะ บรรยากาศก็สีครึมๆนะคะมื้อนี้สิตกแน่บ่ตกแน่นะคะท่านผู้ชมนะคะ จะตกก็ไม่ตกนะคะ พอลิ่นๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ บักนาวนะคะ ผู้ใดบ่มีบักนาวกินนะคะก็แวะเข้ามาได้เด้อนะคะ ที่บ้านบากซิตี้นะคะ ต้นหอม ต้นสะระแหน่นะคะก็งามงามพี่น้องแล้วก็ต้นหอมนะคะ สวยนะคะ งามงามนะคะ บ่มีบักนาวกะ หาเด็ดบักนาว บ่มีบักส้มกินเฮาก็เด็ดบักนาวนี่เราไปกินส้มพี่น้องนะคะนี่ค่ะ สะระแหน่ก็งามงามเด้อค่ะสะระแหน่นะคะ เก็บบ่ค่ะพี่น้องเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันงวดประจำวันที่1เมษายนพ.ศ. 2567นะคะขอให้โชคให้มานกันสุขุสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอา มาเบิ่งบักนาวไปกินนำกันนะคะดกมากเลยนะคะ นะคะ ดกมากเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ นาวกำลังดก อันนู้เด็ดใบตัวพ่อ